เย้ Daddy Daddy แกกอดกันหน่อย โอเค go Daddy Daddy กันแล้ว ยูตา kiss Daddy ตา อาริกาโตこれ何これฮะก็ตอนนี้นะครับผมได้เดินมาถึงอ่าบ้านพี่ยูตะแล้วนะฮะอ่านั่งรถไฟมาประมาณสองชั่วโมงกว่า ก็นั่งมานั่งกลับก็น่าจะรวมกันประมาณห้าชั่วโมงนะ ดูบรรยากาศนะผม บรรยากาศบ้านพี่ยูตะนะ ก็จะอยู่ติดคลองนะผม บรรยากาศดีมากตรงนี้ บ้านพี่ยูตะจะอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมจะต้องโทรหาก่อนนะโทรหาให้พี่ยูตะออกมานะครับผม นี่พี่มิวกิก็มารับน้องด้วย โอเค เดี๋ยวผมก็ขอตัวโทรหายูตะก่อนละกันนะ ให้ลูกออกมาหาข้างหน้านี่นะฮะโอ้บรรยากาศแบบสุดยอดมากพี่ๆ ข้างนี้เป็นคลองน้ำนะ บรรยากาศดี ไปไปรอดูพี่ยูตะกันครับผมเย้ Daddy Daddy แกกอดกันหน่อย โอเค go Daddy 一緒ね Daddy Daddy のアパート行くね。こう、こっちね。こっち行こう。うわ、ゆうた大きくなったじゃん。ใหญ่ไหมครับพี่ๆดูโอ้ยสองพี่น้องเขาจับมือกัน เอาแล้วความนี้ คราวนี้นะครับผม ความบันเทิง บ้านระเบิดครับคราวนี้ นี่ พี่ขอโทษน้อง พี่บอกแต่ก่อน แต่ก่อนคุยกันไม่รู้เรื่องขอโทษนะ <laughs> วันเกิดใครลูกฮะยูตะ誰の誕生日
ゆうたの誕生日。
ยูยูตะの誕生日何歳になった
ごさいだね。
ฮะ
うん。
โอ้เขาบอกวันเกิดเขานะครับผม
ごさい。
วันเกิดวันเกิดเขาวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะฮะ ก็เป็นวันที่ผมกลับมาถึงญี่ปุ่นพอดีเนาะผมกลับมาถึงยี่สิบสามนะ แล้วก็ยี่สิบสี่วันเกิดลูก ก็วันนี้ก็จะอ่าซื้อเค้กเนาะซื้อเค้กเป่าให้เขาเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะ แล้วก็มีแม่แม่เขาแม่ผมก็ซื้ออ่ารถของเล่นไว้ให้ลูกไว้ให้หลานรอรอแล้ว ซื้อไว้รอหลานเลยรู้ว่าวันเกิดหลาน ซื้อรอเลยนะโกจิโกกะโกจิโนะนี่ <laughs> いいよ。走ないで危ないよ。
ねえ、できる。
うん。何、何色これ、何色？
黄色、黄色。
黄色。 <laughs> ゆうたもブルー。行こうよ、ゆうた行こう。 Daddy กันแล้ว ยูตา kiss daddy ป้าありがとう。
はい、これ。
これ何これ？
え、これ。
ん？何それ？
何？開けてあげようか。
あ、あ、カバン入れて。
ゆうた、ゆうた。
ああ、รูปให้これ何？誰？
ゆうた。
ゆうた誰か描いたの？みーちゃん描いたの？ <laughs> いいよ。片付けて。
ありがとう。
ありがとう。แล้วพี่เขาวาดรูปให้อ่ะใส่กางเกงできる？こっちにするか。โอเค หนึ่งปียูตา daddy 会いたい
うん。
うん
うん。
うんじゃないでしょ。はいはい、会いたいです。もうユタ帰ろうか。 <laughs> บอกยูตากลับไม่กลับนะ
ゆうたみーちゃん会いたい？うん。
โอ้ยูตาโอ้โหดึงชนเสา โอ้มียุกิไอใต้ด้วยนะฮะยูตา
ゆうた大きくなったら早く言ってね。
ยูตาねユタのおもちゃあるよ。おばちゃん買ってきたよ。
ああ。
嬉しい？
うん。
うんじゃないでしょ。
はい。
はい。うんじゃないでしょ。うんじゃないでしょ。โอ้หนึ่งปี โตขึ้นมากเลยนะพี่พี่โตไหม โตขึ้นมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาษาเขาเก่งขึ้นมาก เขาร้องเพลงได้ด้วยนะฮะโอ้สุดยอด
あの、こういう時は、交換
โอ้ยโตขึ้นมากเลยหล่อมาก ก็หล่อมาก
何歳？
นี่ถามพี่เขา
あ、なな。
อายุเท่าไหร่ว่างั้น ก็ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าพร้อมนะ ผมก็อยากจะพาลูกกลับไปเที่ยวไทยนะ หนึ่งเลยก็คือตอนนี้ อย่างว่านะครับ แม่เขาแม่เขาก็เป็นต่างชาติ ผมก็เป็นต่างชาติ ผมพ่อเป็นไทยนะ และแม่เป็นฟิลิปปินส์พอเขาเกิดมาเขาก็จะถือสัญชาติฟิลิปปินส์โดยโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ ซึ่งมาこっち危ないよ。こっち来て。危ない。
ก็ อ่าไม่มีอะไรเกี่ยวกับทางไทยเลยคือพาสปอร์ตหรือว่า เชื้อชาติไทยอะไรก็ไม่มีเลยนะฮะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะพากลับไทยก็คือ เราจะต้องพากลับไปปุ๊บ ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นลูกเราแล้วก็เราก็จะขอ ขอสัญชาติไทยได้นะก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะ ฟิลิปปินส์ครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่ง こっち来て危ないよมา ได้ดีโนเตะ ก็มีโอกาสนะครับผมอยากจะพาไปจริงๆอยากจะพาไป ทำธุระอะไรที่ไทยให้เสร็จเรียบร้อยเพราะว่าเคยปรึกษาที่ อ่า สถานทูตไทยในญี่ปุ่นแล้วไม่ไม่สามารถทำได้นะต้องต้องกลับไปทำที่ไทยอย่างเดียวคือต้องกลับไป ตรวจ ดี เอ็น เอ ไป ขึ้นศาลนู่นนี่นั่นนะให้เขาให้ให้เขารู้แล้วก็ยืนยันว่าเป็นเป็นลูกเราแล้วเราเขาก็จะได้อ่าถือสองสัญชาตินะคือฟิลิปปินส์กับไทย แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะง่ายนะน่าจะยากอยู่ โตขึ้นเยอะเลยพี่ๆหล่อมาก Daddy โชนันนิจิ ซื้อต่อ ซื้อต่อ ไหนก็
この前に会いたかった？
มีความสุขมากพี่ๆเออ ยิ่งถ้าลูกได้กลับไทยด้วยนะ
ゆうた大人になったらはいって言ってね。
เดินนะครับผมอยู่ญี่ปุ่นเหมือนที่บอกแหละ ไปไหนมาไหนก็เดินจ้ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ ขอตัวพาลูกกลับบ้านก่อนนะก็จากนี้ไปอีกประมาณ อ่าสองชั่วโมงกว่า มาสองชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงกว่า เราก็จะนั่งรถไฟประมาณห้าชั่วโมงนะครับผมวันนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณครับผมพี่ๆ อ่า เอฟ ซี ลุงป้าทุกท่านนะ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจพวกเราเสมอมาแล้วก็ เดี๋ยว อ่า ตอนที่มาส่งพี่ยูตานะฮะผมก็จะมี สถานที่ อีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ น้องน้ำมนต์กับน้องโอมต้องชอบมากๆผมวางผมวางแผนไว้ละเดี๋ยวผม ขากลับมาส่งยูตะผมจะเลยพาไปตรงนั้นเป็นสถานที่ที่ ผมคิดว่า มนต์กับโอมต้องชอบแน่ๆ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ